กลับไปวัด อะไรที่ทำได้ทำรีบทำนะ อะไรที่จะทำที่จะปรับปรุงให้มันดีขึ้นก็ทำเท่าที่เราค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ รู้สึกว่าประชุมแล้วให้มันได้ผลขึ้นมาบ้าง อันนี้ขอฝากไว้กับทุกท่านนะ ดูเฉพาะในวัดของตนเองก่อน แล้วก็ค่อยมาขยายมาญาติโยมที่เข้าทำบุญกับวัด ช่วยกันทุกๆท่านเพื่อความสงบเรียบร้อยของคณะสงฆ์ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบใจท่านทั้งหลายที่สละเวลามาประชุมในวันนี้ตามมติมหาเถรสมาคม ขอให้ท่านทั้งหลายได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอให้ท่านทั้งหลายได้เจริญงอกงามในไพบูลย์ในพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านเทอญ